สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายแดงพาแซ่บก็จะมากินขนมจีนน้ำยาป่าเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่แซ่บๆนัวๆเส้นเหนียวๆนุ่มๆเลยค่ะ ยาวไปด้วยเปื่อยนุ่มเหนียวค่ะกินน้ำกันเด้อมื้อนี้เบิ่งเอาตีนไก่ ตีนไก่ <laughs> มื้อนี้ก็สิบ่กินอีหยังหลวงหลายมากมายดอกกินหลายๆมันบ่แซ่บ กินน้ำกันเด้อผู้ใดพอนั้นได้กินข้าวกินปลาจ้า ปลาตีนไก่แซ่บๆเลยค่ะ ใส่เลือดไก่น้ำจ้ะ มื้อนี้อากาศดีฝนก็สิบ่ตกดอก <laughs> แต่ก็บ่แน่บ่นอนดอกว่ะ รายการกินเสร็จ <laughs> สปาเกตตีอีสานจ้ะ <laughs> แซ่บ เข้ามา สะระแหน่ ผักบ้านนอกเฮากินแซ่บๆจ้ะกินกับขนมจีนนี่ล่ะเข้ากัน แต่ก่อนบ้านนอกเฮามีผักหยังดอกค่ะเวลากินขนมจีนก็ต้องคิดถึงผักสะระแหน่ล่ะค่ะเข้ากันมากมากเลยค่ะ ผักบ้านนอกเขาสิบ่มีหลายอย่างจ้ะ มีแค่นี้แหละค่ะผักอีตูผักสะระแหน่ ถั่วงอก ตีนไก่ ตีนไก่เปื่อยๆจ้ะ กินจังใดก็กินบ่คัก <laughs> กินเส้นนี่ล่ะมันยังแซ่บ นี่คุณยายแดงก็จะนี่ล่ะมีวิธีทำพร้อมเด้อค่ะเด้อในอัน รายการทำอาหารทำน้ำยาป่าขนมจีนตีนไก่นี่ล่ะก็มีวิธีทำให้เบิ่งพร้อม แล้วต่อไปคุณยายแดงก็สิมีเป็นรายการเมนูอาหารอีสานนะคะ ถ้าเขาเบิ่งช่องของคุณยายแดงพาแซ่บค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะเพราะว่าต่อไปนี่มันก็สิมีกับข้าวอีสานหลากหลายอยู่ที่คุณยายแดงสิเฮ็ด คันผู้ใดอยากเฮ็ดกินในครัวเรือนก็สิได้เฮ็ดกินหรือว่าอยากทำขายก็สิทำขายได้ค่ะ กับข้าวของคุณยายแดงเนี่ย ก็สิบ่อิหยังมากมายค่ะ สูตรเฮ็ดง่ายๆแต่แซ่บ อย่าลืมติดตามด้วยจ้ะเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณยายแดงค่ะแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งเจ้าก็ได้สิได้เบิ่งคลิปต่อไปแบบว่า เมนูอาหารอร่อยอร่อยของคุณยายแดงค่ะ ไว้วางใจได้จ้ะเรื่องอาหารเนี่ย เพราะว่าคุณยายแดงเฮ็ดมาตั้งแต่ลูกน้อยๆน้อยๆอยู่จนมาเดี๋ยวนี้52 ปี ทำอาหารมาประมาณ30 กว่าปีแล้วอยากเฮ็ดกินในครัวเรือนหรือว่าอยากทำขายเป็นอาชีพ ก็ ต้องติดตามนะคะเด้อก็สิมีคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้ติดตามกันล่ะค่ะ นี่ค่ะ กินเหนียวๆนุ่มๆยั่วๆจ้ะ ผักกระแยง ผักบ้านๆจ้ะ หอม ผักชีลาว เข้ากรุงเทพใหม่ๆ <laughs> กินผักชีลาวใส่ขนมจีนบ่เป็นบ่เคยเห็นเนาะบ้านนอกเฮาเนี่ยสิกินแค่ใส่ถั่วงอก ถั่วงอกแล้วก็กะหล่ำ บักถั่วฝักยาว เข้ามากรุงเทพเอ้าเป็นหยังเขาเจ้าคือกินแนวนั้น <laughs> กินลองเบิ่งกันนะบ่ของแซ่บบ้านเฮาอยู่แล้วเนาะกินลองเบิ่งกันนะ แซ่บติดใจปานใดที่นี่ หอม เหมือนว่าเขาก็ใส่ตะแกงตะออมเนาะผักพวกเนี่ย ที่ลาวอย่างสิผักอีตูงสิ คือหรือว่าใบแมงลักนะคะ ใส่ตะแกงตะออมกับข้าว สามารถกรุงเทพเนาะคนหลายภาคมาอยู่ร่วมกันกินเบิดซุแนว แต่มันก็แซ่บเซ้ยเลย <laughs> หมู่บ้านฝนตกแห้งแห้ง น้ำท่วมว่าสั่น ใบปิ้น ยอดคือรส ผักปิ้นแซ่บ เก็บมามีมันสดๆหวานหวาน สดน้ำ ตำที่ทู กินเป็นอยู่กรุงเทพนี่ล่ะ กินเป็นได้ข้าวปุ้นนะแม่ <laughs> อยู่กรุงเทพแต่ก่อนบ้านเฮาเพิ่นบ่ได้กินได้แบบนี้เด้แต่สมัยตอนน้อยๆเนาะ มันบ่กินเดี๋ยวนี้กินเป็นเบิดตัวกันเลยกินใส่ข้าวปุ้นแบบนี้ล่ะ มันเข้าไป มันก็ม่วนเข้าไป กินเส้นมันกินง่าย อย่าลืมติดตามเด้อคันผู้ใดอยากได้สูตรอาหารกับคุณยายแดงเด้ออยากให้ลงคลิปไปเบิ่งวิธีทำอาหารแนวนั้นแนวนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณยายแดงนะคะและกดกระดิ่งช่อง ยายแดงพาแซ่บ บักเขือเทศแบบนี้ กินสมๆจะค้ำกัน มะเขือเทศ <laughs> อีสานเอิ้นบักเขือเทศ อีหยังกับบักเบิดอีสาน บักพริกบักแตงบักเขือ ถ้าคนได้กับมะเขือเทศแตงกวาเบาพอๆเนาะอีสานกับคำว่าพอเขากับบักลาบักคำ จะโบกน้ำแตกขึ้นนะ ง่าย เด้อบักเขือเทศนะ ได้ผิวสวยๆคือคุณยายแดงนี่ล่ะเบิ่งที่เนี่ย <laughs> ผิวสวยมาตั้งแต่เกิด <laughs> สวยไปเบิด พริกใหญ่ๆยั่วๆโรยมันเข้าไป แซ่บ เก็บมาใหม่ๆมันกรอบเด้ค่ะปะเนี่ยผักชูรสเนี่ย บ่แม่น ปินดอกนั่นนะก้านอิหยังใบมันผายก็เอิ้นมันไปแล้วล่ะ <laughs> แซ่บ อย่าให้มันเหลือ สมุนไพร ตีนไก่ ตีนไก่ตีนใหญ่ๆอ้วนๆ เปื่อยๆ ซุปน้ำก่อน ซุปน้ำรองคอ อย่าเคียนมาตอมใจกันก่อน <laughs> จังหวนกับปากง่ายจัดระเบียบมันก่อน ตีนไก่ตีนเปื่อยๆ แซ่บ แซ่บคักหลายมื้อนี้ อันนี้ข้าวเช้า <laughs> ข้าวเช้าตาเหลียก ก่อนเสียดายเม็ดกระถิน กินส่ำนี้ล่ะ กินหลายๆ บ่แซ่บ เบิด ของแซ่บ จ้ะ นี่ก็จบคลิปกันส่ำนี้เด้อจ้ะเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายแดง ช่องคุณยายแดงพาแซ่บเด้อ เพื่อติดตามค่ะ สิมีเมนูอาหารแซ่บๆ ให้พวกเจ้าได้ทำกิน แล้วก็หรือว่าสิไปประกอบ